การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่สิบ เหตุการณ์สำคัญที่สำนัก ชายตาเรียวยังไม่ทันได้พูดจบ ศิษย์พี่จวงก็ขัดจังหวะเขาเอาไว้ หลู่เผิงหยุน ข้าคิดว่าเจ้ารู้อยู่แล้วเกี่ยวกับตัวตนของหนิงเฉิง สำนักดาวตกกำลังจะมาถึงที่นี่เพื่อรับสมัครลูกศิษย์ที่ดีที่สุดสิบคนจากสำนักชางฉิง การจะคัดเลือกลูกศิษย์กำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ ดังนั้น กูหยูหมิงจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน กูเฟยต้องการรังแกจี้ลั่วเฟยแต่กลับได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนาง หลังจากที่กูหยูหมิงมาถึง จี้ลั่วเฟยก็ต้องหลบหนี ดังนั้นเจ้ามาที่นี่เพื่อสอนบทเรียนให้กับหนิงเฉิง เจ้ากำลังใช้เขาเพื่อทำให้จี้ลั่วเฟยอับอาย ใบหน้าของชายตาเรียวก็ซีดลงทันที เขารีบตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาว่า ศิษย์พี่จวง ท่านและศิษย์พี่กูต่างก็เป็นคนที่ข้าเคารพ เมื่อศิษย์พี่กูกลับมาและได้เห็นกูเฟยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากจี้ลั่วเฟย เขาไม่น่าจะปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ เจ้ากำลังบอกให้ข้าหยุดยุ่งเรื่องของคนอื่น และปล่อยหนิงเฉิงให้เจ้าจัดการงั้นเหรอ ศิษย์พี่จวงพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ชายตาเรียวก็ได้แต่กำหมัดแน่นและไม่ได้พูดอะไรออกมา เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่ศิษย์พี่จวงพูดนั้นเป็นสิ่งที่เขาคิดไว้อย่างชัดเจน ไสหัวไป อย่าให้ข้าเห็นหน้าเจ้าข้างนอก ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะฆ่าเจ้า ศิษย์พี่จวงพูดประโยคนี้ด้วยน้ำเสียงเย็นชายังไม่มีใครเทียบได้ เมื่อชายตาเดียวและผู้หญิงได้ยินดังนั้น สีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป พวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่าศิษย์พี่จวงจะกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม คนทั้งสองคนนี้ก็ไม่กล้ายืนอยู่ที่นั่นอีก ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง พวกเขารีบเดินไปที่บันไดและจากไปทันที เจ้าก็ดูแลตัวเองด้วย หลังจากที่เห็นว่าทั้งสองออกไปแล้ว ศิษย์พี่จวงก็มองไปที่หนิงเฉิงและพูดด้วยใบหน้าที่ไร้ซึ่งการแสดงออกใดๆ หนิงเฉิงค่อนข้างหดหู่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้รับการปกป้องจากผู้หญิงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจจริงๆ ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเจียนซูจี้หรือศิษย์พี่จวง ทั้งคู่ต่างก็พูดว่าให้เขาดูแลตัวเองให้ดีด้วย เมื่อเห็นศิษย์พี่จวงกำลังจะหันหลังจากไป หนิงเฉิงก็รีบตะโกนถามว่า ขอบคุณมากศิษย์พี่จวงที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือข้า ข้าขอถามอะไรศิษย์พี่จวงหน่อยได้ไหม เกิดอะไรขึ้นระหว่างลั่วเฟยกับกู่เฟยงั้นเหรอ ศิษย์พี่จวงหันกลับมามองหนิงเฉิงอย่างเงียบๆ และตอบกลับอย่างไม่แยแสว่า เจ้าไม่คู่ควรกับจี้ลั่วเฟย เมื่อพูดจบ เธอก็ไม่สนใจหนิงเฉิงอีก และหันหลังกลับเพื่อจากไป หนิงเฉิงคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมจี้ลั่วเฟยถึงไม่มาหาเขานานกว่าสิบวัน เมื่อคิดๆดูแล้วเขาก็เริ่มกังวลขึ้นมา เขาเร่งความเร็วขึ้น และรีบวิ่งออกไปจากห้องไล่ตามศิษย์พี่จวงไป เขาถามอย่างจริงจังว่า ศิษย์พี่จวง ได้โปรดบอกข้าทีว่าจี้ลั่วเฟยได้รับบาดเจ็บจากกูเฟยอย่างไร ข้าหนิงเฉิงคนนี้จะขอเป็นหนี้บุญคุณท่าน ศิษย์พี่จวงหยุดเดิน เธอหันมาเหลือบมองหนิงเฉิงและกล่าวว่า จี้ลั่วเฟยต้องต่อสู้อย่างดุเดือดกว่าสิบรอบเพื่อหินลมปราณนางไปประลองที่ไฟติ้งพอตกูเฟยเห็นว่าจี้ลั่วเฟยต่อสู้มาสิบรอบแล้วและลมปราณในร่างกายเธอก็เกือบจะหมดยิ่งไปกว่านั้นเธอยังไม่มีเพื่อนติดตามมาด้วยดังนั้นเขาจึงท้าประลองนางด้วยการเดิมพันกับหินลมปราณจี้ลั่วเฟยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรับคำท้าผลลัพธ์ก็คือเนื่องจากพลังฉีของจี้ลั่วเฟยไม่เพียงพอนางจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่กูเฟยก็ประเมินจี้ลั่วเฟยต่ำเกินไปเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ศิษย์พี่จวงหยุดพูดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับมามองหนิงเฉิงเต็มๆและพูดว่า ถ้าข้าเดาไม่ผิดจี้ลั่วเฟยคงจะมอบหินลมปราณให้กับเจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งหนิงเฉิงไม่ได้ปฏิเสธคำพูดของเธอจี้ลั่วเฟยได้มอบหินลมปราณให้เขาจริงๆแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ได้ใช้มันและเก็บมันเอาไว้กับตัวเท่านั้นการที่เขาก้าวเข้ามาสู่ขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งได้เขาไม่เคยใช้ประโยชน์จากหินลมปราณที่จี้ลั่วเฟยมอบให้เลย ศิษย์พี่จวงท่านบอกว่ากูอยู่หมิงเป็นพี่ชายของกูเฟยและหลังจากที่เขากลับมาเขาจะมาแก้แค้นจี้ลั่วเฟยงั้นเหรอหนิงเฉิงถามอีกครั้ง ศิษย์พี่จวงไม่ตอบคำถามของหนิงเฉิงเธอเพียงกล่าวว่า หลังจากที่จี้ลั่วเฟยเอาชนะกูเฟยได้นางก็ได้รับหินลมปราณมาอีกก้อนหนึ่งอย่างไรก็ตามนางไม่ได้ฆ่ากูเฟยเนื่องจากนางได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่มีใครมาพร้อมกับนางทางไฟติ้งพอตจึงบังคับให้นางสละหินลมปราณไว้หนึ่งก้อน หอทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะศิษย์พี่หนิงเฉิงไม่ได้ตระหนักแม้แต่น้อยว่าเสียงของเขานั้นดังขึ้นมาก ศิษย์พี่จวงก็เล่าอย่างช้าๆว่า เนื่องจากจี้ลั่วเฟยชนะการประลองไปแล้วสิบรอบเวลาของนางจึงสิ้นสุดลงแล้วกูเฟยที่ท้าทายนางจึงถือว่าเป็นการประลองที่เกินมาดังนั้นทางไฟติ้งพอตจึงเรียกร้องค่าใช้จ่ายของการใช้สถานที่ หอค่าใช้จ่ายของสถานที่สำหรับการประลองหนึ่งรอบก็คือหินลมปราณงั้นเหรอ ไม่เพียงเท่านั้นไฟติ้งพอตยังบังคับให้ลั่วเฟยต้องชดใช้อีกหนิงเฉิงรู้สึกว่าหัวใจของเขาร้อนรุ่มด้วยความโกรธนี่มันคือการเอารัดเอาเปรียบและกลั่นแกล้งกันชัดๆเขาสามารถจินตนาการถึงความสิ้นหวังของจี้ลั่วเฟยในเวลานั้นได้ น้ำเสียงของศิษย์พี่จวงดูเรียบเฉยเมื่อเธอพูดว่า หลังจากที่กูอยู่หมิงกลับมาเขาก็ต้องหาข้อแก้ตัวที่จะฆ่าจี้ลั่วเฟยหากเจ้าต้องการมีชีวิตรอดก็รีบออกไปจากที่นี่โดยเร็วซะเจ้าจะได้ไม่โดนลูกหลงไปด้วย หลังจากที่เธอพูดจบแล้วเธอก็เพิ่มความเร็วและหายตัวไปตามบันไดอย่างรวดเร็วหนิงเฉิงระงับความโกรธในใจเอาไว้คราวนี้เขาไม่ได้ออกไปจากประตูด้านข้างเขาต้องการออกจากสถาบันชางฉิงทันทีและแม้จะถือว่าเป็นการกระทำความผิดเขาก็ไม่สนใจเมื่อหนิงเฉิงมาที่หอคอยบ่มเพาะครั้งแรกกับจี้ลั่วเฟยก็มีผู้คนมากมายอยู่ที่นี่วันนี้เมื่อหนิงเฉิงเดินลงบันไดไปที่ชั้นสามอีกครั้งมีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ที่นี่แถมคนเหล่านั้นยังรีบวิ่งลงบันไดไปอีกด้วย เจ้าไม่ได้อยู่ที่ชั้นเจ็ดเพื่อทำความสะอาดห้องบ่มเพาะงั้นเหรอ เจ้าลงมาทำไมที่นี่ ในขณะที่หนิงเฉิงกำลังจะลงจากชั้นสามจู่ๆเสียงของผู้อาวุโสมู่ก็ดังเข้ามาถึงหูของเขา หนิงเฉิงรู้สึกขนลุกหวาดกลัวทันที เมื่อกี้ที่เขาเดินผ่านมา เขาเห็นว่าห้องหินของผู้อาวุโสมู่ถูกปิดเอาไว้ จู่ๆมันจะเปิดขึ้นมาในพริบตาได้อย่างไร หนิงเฉิงก็ตอบสนองทันที เขาโค้งคำนับอย่างรวดเร็วและตอบว่า ข้าน้อยอยากจะออกไปข้างนอกเพื่อดูว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนิงเฉิงไม่รู้เลยจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น ทำไมผู้คนถึงได้ดูรีบร้อนนัก และผู้คนในหอคอยบ่มเพาะต่างก็ออกไปข้างนอกกันหมด ตอนนี้มีแต่คนออกไป ไม่มีใครเข้ามาในหอคอยเลย เห็นได้ชัดว่าคงมีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอกนั่น เจ้านี่ไม่รู้ความจริงๆ ผู้อาวุโสมู่กล่าวอย่างเย็นชา แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรอีก และกลับไปที่ห้องหินของเขาแทน ในเวลาเดียวกัน ประตูห้องหินก็ถูกปิดลง ตัวของหนิงเฉิงเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เขาไม่เข้าใจว่าผู้อาวุโสมู่หมายความว่ายังไง นี่เขาทำผิดกฎอะไรงั้นเหรอ หรือว่าเป็นเพราะเขากำลังใช้บันไดใหญ่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้อาวุโสมู่ก็เพียงแค่พูด และไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แม้แต่คำก่นด่าก็ไม่มี เรื่องนี้มันทำให้หนิงเฉิงรู้สึกหวาดกลัว ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ โชคดีที่หนิงเฉิงคิดว่าตอนนี้เขาไม่ควรจะอยู่ที่นี่ และสิ่งนี้ทำให้จิตใจของเขาสงบลงเล็กน้อย ทันทีที่เขาตามหาจี้ลั่วเฟยพบ เขาก็จะพาเธอออกจากสำนักทันที หลังจากออกมาจากหอคอยบ่มเพาะแล้ว หนิงเฉิงก็เห็นว่าทั้งสำนักกำลังคึกคักไปด้วยเสียงรบกวนและความตื่นเต้น ลูกศิษย์ของสำนักชางชิงหลายคนรีบตรงไปยังสถานที่เดียวกัน หนิงเฉิงดึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งไว้ ก่อนจะถามออกไปว่า ข้าขอถามได้ไหมว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดกำลังจะไปไหนกันเหรอ เด็กชายคนนั้นก็มองมาที่หนิงเฉิงอย่างสงสัยและถามว่า นี่ท่านไม่ได้มาจากสำนักชางฉิงงั้นเหรอ แน่นอนว่าข้าเป็นคนของสำนัก เพียงแต่ข้าเพิ่งออกมาจากการบ่มเพาะ ดังนั้นข้าจึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก หนิงเฉิงตอบอย่างมั่นใจ เด็กชายคนนั้นก็มองไปที่หนิงเฉิงอย่างสงสัยเข้าไปอีก อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงตอบกลับมาว่า สำนักดาวตกจากทวีปฮั่วกำลังคัดเลือกลูกศิษย์สิบคนจากสำนักของเรา วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันสำหรับการคัดเลือก ดังนั้นมันจะไม่คึกคักได้ยังไงเล่า คัดเลือกลูกศิษย์งั้นเหรอ หนิงเฉิงก็ตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ เมื่อเขาเข้ามายังสำนักชางฉิงกับจี้ลั่วเฟยครั้งแรก เขาก็ได้ยินเสียงประกาศเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเมื่อไม่นานมานี้เองศิษย์พี่จวงก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย เอ๊ะ นี่เจ้าไม่รู้หรือยังไง มีลูกศิษย์ของสำนักมากมาย ต้องการเข้าร่วมกับสำนักดาวตก แต่ทว่าพวกเขาก็จะคัดเลือกเพียงสิบคนเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่ชิวหญิงกวง ศิษย์พี่เจียนซูจี้ ศิษย์พี่ฮูชวน ศิษย์พี่จวงเทียนหยาและคนอื่นๆ ต่างก็เข้าร่วมการคัดเลือกกันทั้งนั้น เด็กผู้ชายอีกคนที่อยู่ด้านข้าง ได้ยินคำถามของหนิงเฉิง เขาเลยพูดขัดจังหวะขึ้นมา เขาเองก็คิดว่าหนิงเฉิงเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน เขาส่ายหัวก็จะถอนหายใจพูดว่า เฮ้ย ถ้าสำนักดาวตกรับศิษย์เพิ่มอีกสักสองสามคนก็คงจะดีเนาะ เด็กผู้ชายที่หนิงเฉิงดึงไว้ก่อนหน้านี้ ก็หันมามองหนิงเฉิงอย่างเหลือเชื่อ และพูดว่า นี่อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้ว่าโควต้ารับลูกศิษย์สิบคนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร